วันนี้ We Report News จะมาชวนให้รู้จักคาปิบาร่า เจ้าหนูยักษ์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนูตัวใหญ่ แต่จริงๆ แล้วนิสัยของมันเป็นหนูที่ใจดีมากๆ โดยคาปิบาร่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นสัตว์สังคมชอบกินพืชผักผลไม้เป็นอาหาร มีอายุขัยประมาณ 6-12 ปี และเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Hydrochoerus hydrochaeris เป็นสมาชิกของสกุล Hydrochoerus และมีสมาชิกที่อยู่ในสกุลเดียวกันที่หลงเหลืออยู่ก็คือ Hydrochoerus isthmus สำหรับคาปิบาร่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่บนบก แต่ใช้เวลาไม่น้อยในแต่ละวันที่อยู่ในน้ำ ถิ่นที่อยู่อาศัยเป็นสระน้ำแม่น้ำทะเลสาบในพื้นที่ป่าดิบชื้น หรือทุ่งหญ้าและป่าโปร่งสวานาขณะเดียวกันมันเป็นสัตว์สังคมที่ชอบอยู่รวมกันเป็นครอบครัว โดยมีจำนวนสมาชิกรวมกันประมาณ 10-20 ตัว โดยจะมีเพศผู้เป็นจ่าฝูง และจะมีสมาชิกประกอบด้วยเพศเมียและลูกๆ ทั้งนี้หากจะซื้อคาปิบาร่ามาเลี้ยง แนะนำว่าต้องเลี้ยงหลาย ๆ ตัว เพราะมันไม่ชอบอยู่คนเดียว และพื้นที่ต้องมีเพียงพอด้วย หากมีการขยายพันธุ์ต้องเพียงพอต่อประชากรของมัน และที่สำคัญต้องมีร่มไม้ใหญ่ให้พวกมันได้คอยหลบแดด พร้อมด้วยหนองน้ำให้พวกมันได้ว่ายน้ำ และข้อควรระวังที่สำคัญก็คือ ห้ามจับขังกรงโดยเด็ดขาด เพราะมันจะเกิดความเครียดและตายลงได้